5 อันดับสุนัขตำรวจที่นิยมใช้ในสายงานตำรวจจะมีสายพันธุ์อะไรบ้างมาดูกันครับ อันดับที่ 1 เยอรมันเชพเพิร์ดเป็นสุนัขที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในสายงานตำรวจทั่วโลกด้วยด้านความฉลาดและความสามารถในการเรียนรู้ และยังมีความสามารถในการทำงานในหลาย ๆ ด้าน เช่น การดมกลิ่น การสกัดจับ และการค้นหาผู้ต้องสงสัย 2. เบลเยียมมารีนัว มีลักษณะคล้ายกับเยอรมันเชพเพิร์ดแต่มีขนาดเล็กกว่า และมีพลังงานสูง มักถูกใช้ในงานตรวจจับยาเสพติด และงานลาดตระเวน 3. ดัชชุน เป็นที่รู้จักในความสามารถในการตรวจจับและปฏิบัติงานร่วมกับตำรวจได้ดี มักใช้งานที่เกี่ยวข้องกับการลาดตระเวนและการรักษาความปลอดภัย อันดับที่ 4 ร็อตไวเลอร์ เป็นสุนัขที่มีความแข็งแรง และมักจะใช้งานในการรักษาความปลอดภัยและการป้องกัน อันดับที่ 5 บีเกิล ถึงแม้ว่าจะเป็นสุนัขขนาดเล็ก แต่บีเกิลยังมีความสามารถในการดมกลิ่นที่ยอดเยี่ยม จึงถูกใช้ในงานตรวจจับยาเสพติดและการขนส่งสินค้าที่ผิดกฎหมาย
รู้ไหมว่าพวกเรากำลังกินปลาทูปลอมกันอยู่ จริงๆแล้วมันคือปลาลังที่ไม่ใช่ปลาทูไทยแท้ๆ แต่หลายคนยังไม่รู้เพราะหน้าตาคล้ายกันมาก แล้วปลาทูกับปลาลังที่เราเห็นกันบ่อยๆในตลาดมีความแตกต่างกันยังไง ปลาทูคือปลาที่เรามักเห็นในเข่ง ขนาดเล็ก ตัวสีเงิน ออกกลมหน่อยๆ เป็นปลาทูไทยแท้ และที่เห็นหัวงอๆ เพราะถูกบีบให้ลงเข่งพอดี ปลาทูเนื้อนุ่มมันอร่อย และเป็นส่วนหนึ่งของเมนูไทยมากมาย ส่วนปลาลังหรือที่เรียกว่าปลาทูแขก เป็นปลาที่ตัวใหญ่กว่า เนื้อแน่นกว่า ขึ้นชื่อว่าเป็นปลาทูแต่ไม่ได้มาจากอ่าวไทย เนื้อจะไม่มันเท่าปลาทู และมีสีที่เข้มกว่า ทำให้เวลาเอามาทอดหรือย่างจะให้รสสัมผัสที่ต่างกัน สรุปเลยก็คือปลาทูตัวเล็กเนื้อนุ่มมัน ส่วนปลาลังตัวใหญ่เนื้อแน่น สไตล์การกินก็จะต่างกัน ใครชอบแบบไหนก็ลองบอกกันหน่อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามสมองบวม เพื่อฟังเรื่องราวดีๆต่อไป
เต่าตัวนี้ได้ว่ายเข้ามาหานักตกปลาเพื่อขอความช่วยเหลือ เพราะที่คอและท้องของมันมีเนื้องอกออกมา ถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือมันก็อาจจะตายได้ในอนาคต แล้วเพื่อนๆคิดว่านักตกปลาคนนี้เป็นคนดีไหม
รู้ไหมว่าสุนัขที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกมีขนาดและน้ำหนักเท่าไหร่ วันนี้สมองบวมจะพาไปรู้จักกับยักษ์ใหญ่ของวงการหมา สุนัขที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้มีชื่อว่าซุด เป็นพันธุ์เกรทเดนที่มีความสูงถึง 44 นิ้ว วัดจากอุ้งเท้าถึงไหล่ และเมื่อยืนสองขาซุดจะสูงมากกว่า 7 ฟุต เจ้าของเล่าว่าซุดไม่เพียงแค่ตัวใหญ่แต่ยังมีนิสัยใจดีและเป็นมิตรกับทุกคน เขากินอาหารวันละ 12 ถ้วย และยังต้องการออกกำลังกายเยอะมากเพื่อสุขภาพที่ดี ซุดเป็นหนึ่งในตัวอย่างของสุนัขพันธุ์เกรทเดนที่น่าทึ่ง ใครมีสุนัขบ้านที่ตัวใหญ่สุดแค่ไหน ลองมาแชร์กันหน่อยนะครับ อย่าลืมกดติดตามสมองบวมเพื่อฟังเรื่องราวดีๆต่อไป
เวลาเพื่อนๆไปเที่ยวทะเลหรือว่าไปเดินตามชายหาด เพื่อนๆเคยเห็นสัตว์ชนิดนี้กันไหมครับ มันมีชื่อว่าหมัดทราย จัดอยู่ในกลุ่มสัตว์แอมฟิพอดตระกูลเดียวกับกุ้งน้ำจืด มักพบเห็นในที่หาดพัทยา หาดกิ่ง หรือว่าหาดบางแสน ถึงแม้ว่าชื่อของมันจะมีคำว่าหมัด แต่เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งกลัวจนไม่กล้าไปเที่ยวทะเลกันนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่หมัดที่ดูดเลือด แต่ในบางกรณีถ้าเราเข้าไปรบกวนมันก็อาจจะถูกกัดจนทำให้เกิดอาการคันหรือว่าบวมเล็กน้อยได้ หมัดทรายมีขนาดตัว 1-2 เซนติเมตร มักจะอาศัยอยู่ในทรายบริเวณชายหาดหรือว่าในพื้นที่ที่มีน้ำขึ้นๆลงๆ ส่วนใหญ่แล้วมักจะถูกเพื่อนๆนักตกปลานำมาเป็นเหยื่อในการตกปลาเป็นหลัก สมองบวม
รู้หรือไม่มีสถานที่แห่งหนึ่งในโลกที่ประชากรแมวเยอะกว่าคน วันนี้เราจะพาไปที่เกาะแมวหรือเกาะ
青島。
ในประเทศญี่ปุ่นกันครับ ที่นี่เป็นเกาะเล็กๆในจังหวัดเอฮิเมะ มีคนอาศัยอยู่เพียงประมาณ 10-20 คนเท่านั้น แต่มีแมวอยู่มากกว่า 120 ตัว แล้วทำไมถึงมีแมวเยอะขนาดนี้ จริงๆแล้วในอดีตเกาะนี้เคยเป็นชุมชนประมง คนที่นี่นำแมวมาเลี้ยงเพื่อช่วยกำจัดหนู แต่พอคนเริ่มย้ายออกจากเกาะ แมวก็ยังอยู่และเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันนี้เกาะนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับคนรักแมว มีนักท่องเที่ยวมาเล่นกับน้องแมวจากทั่วโลก และถ้าคุณรักแมวแล้วก็บอกเลยว่าต้องมาให้ได้สักครั้ง แต่ควรรู้ไว้นะครับว่าที่นี่ไม่มีร้านค้า ไม่มีโรงแรม ต้องเตรียมตัวมาให้พร้อมก่อนมา ใครเคยไปเที่ยวเกาะแห่งนี้บ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อย อย่าลืมกดติดตามสมองบวมเพื่อฟังเรื่องราวต่อไป
ชายคนนี้ได้ช่วยหมาป่าที่หางของมันติดอยู่กับประตูรั้ว และได้นำมันไปรักษา จนมันกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง และเขาก็ได้ปล่อยมันกลับสู่ป่า แต่เรื่องที่น่าแปลกก็คือเช้าวันถัดมาหมาป่าตัวนี้ได้กลับมาที่บ้านอีกครั้ง และทุกๆครั้งที่เขาปล่อยมันออกไปข้างนอก สุดท้ายแล้วมันก็จะกลับมาหาเขาเสมอ
รู้ไหมว่าที่ฮอนดูรัสมีปรากฏการณ์ประหลาดที่เรียกว่าฝนปลาหรือ
Lluvia de peces.
ทุกปีในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม ชาวบ้านในเมืองยอโรจะเจอกับเหตุการณ์นี้ ฝนตกหนักแล้วจู่ๆปลาก็เหมือนตกลงมาจากฟ้า นักวิทยาศาสตร์บอกว่าปลาพวกนี้อาจถูกพายุพัดมาจากแม่น้ำหรือทะเลสาบใกล้ๆ แต่ไม่มีใครยืนยันได้100%ว่ามาจากไหน ที่น่าทึ่งคือชาวบ้านเชื่อว่านี่เป็นพรจากพระเจ้า เพราะหลายคนที่นี่มีชีวิตลำบาก และปลาเหล่านี้ช่วยให้พวกเขามีอาหารกิน แล้วคุณล่ะ คิดว่าฝนปลานี้เป็นเรื่องบังเอิญหรือปาฏิหาริย์คอมเมนต์บอกกันหน่อย อย่าลืมกดติดตามสมองบวม รู้หรือไม่ว่างูที่ใหญ่ที่สุดในโลกคืออะไร คำตอบคืองูอนาคอนดาเขียว เจ้าตัวนี้สามารถยาวได้ถึง 9 เมตร และหนักกว่า 200 กิโลกรัม หนักกว่าคนตัวใหญ่ๆอีกนะเนี่ย แต่งูอนาคอนดาไม่ได้ยาวที่สุดในโลก เพราะตำแหน่งนั้นเป็นของงูเหลือม
Reticulated python.
ที่ยาวได้ถึง 10 เมตร แต่ถ้าพูดถึงความใหญ่และน้ำหนัก อนาคอนดากินขาด อนาคอนดามักอยู่ในป่าฝนแถบอเมริกาใต้ ชอบแช่น้ำ และเป็นนักล่าที่เงียบกริบ แต่น่าแปลกใจที่มันไม่ค่อยทำร้ายมนุษย์ เพื่อนๆชอบงูยักษ์ตัวไหนกันบ้าง ลองคอมเมนต์กันหน่อย อย่าลืมกดติดตามสมองบวม
ช่องของพวกเราชาวสมองบวม
สามารถกดสมัครสมาชิกได้แล้ว
เพียงเริ่มต้นเดือนละ 20 บาทเท่านั้นเอง สมาชิกจะได้รับชมคลิป short ที่เราดองไว้ก่อนใคร
อย่าลืมกดสมัครกันมาเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ